สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันในเช้าวันที่ 19 พฤศจิกา 65 พี่น้อง หลังจากหยุดไปหลายมื้อพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เอา สป๊อปก่อนเดินทาง
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อปกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า หลังจากหยุดไปหลายมื้อแล้วจ้า สาวป๊อปแล้วข้าวแล้วน้ำจั่งได้เข้าป่าหาเห็ดจ้า
ก็บ่ฮู้ว่าสิมีส่ำใดพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกห่างๆ เนาะ สาวป๊อป
แม่น
ฮะ
ดอกแรกแหกหมานจ้า
เห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง
อุ้ย งามขนาด มากับหมานโลดเด้อพี่น้อง
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
เห็ดน้ำหมอก
อู้ ดอกคืองามแฮงเด้
ดอกหนึ่งจ้าเฮ้ย
ดอกหนาแฮง
งาม อู้ ขาใหญ่เนาะตาหนาเนาะ หวังว่าเห็ดถ่านสิ โอ้ย ได้ดอกเดียวจ้า เป็นเห็ดน้ำหมอก ตัวนี้เป็นเชื้อ
พุ่นดอกหนึ่ง
อันนี้ก็เอาได้อยู่ เห็ดหน้าหนาว
เห็ดน้ำหมอกดอกเพิ่นสิแข็งพี่น้อง สิบ่คือหน้าฝน
ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ สาวป๊อปหมานเด้อจ้า บ่ได้มาหาดนละพี่น้อง คิดฮอดป่าเห็ด
เห็ดดอกเห็ดดินพี่น้อง
เฮ้ย สองดอกเด้อ อุ้ย ดอกหนึ่งเอาไว้เนาะ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า โอ้ งามๆ
อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งจ้า
บานแข็งอยู่เนาะ
บานแข็ง เห็ดหน้าหนาว ดอกหนึ่งจ้า โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง
โอ้ ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง โอ้ย ส่วงนะพี่น้องในเขาป่า ใจมัน
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เอ้ย ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย
เอา สองดอกพี่น้อง
สองดอกงามๆ จ้ะ ดอกต้น
หมด
หมด โอ้ เห็ดขาวดินงามๆ พี่น้อง
พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ออกบ่หนาเนาะ ออก
เห็ดน้ำหมอก ห่างๆ จ้ะ ออกห่างๆ พี่น้อง เห็ดดอกพี่น้อง
เฮ้ย ขาวดินเด้อจ้า ส่งสิหมานอยู่เด้อพี่น้อง
เอา
พี่ จ้าจ้า
ตูมก็ยังมีเนาะ
ตูม แต่ว่าหันห่างๆเด้อ ก็บ่แม่นหลาย ขาวดินเด้อพี่น้อง
ดอกหนึ่ง
ทวงพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อ พี่ดอกนึง นั่น ในไตใบตอง
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
เห็ดน้ำหมอกแกงแซ่บเด้อจ้ะ ดอกนึงจ้า
นี่ดอกนึง
ดอกนึงจ้ะ โอ้ยสะอ่อนคักเลยพี่น้องเอ้ยเห็ด
บ่มันสิมานเนาะ
พูด
เห็ดน้ำหมอก ว่าแต่สิบ่เห็นเนาะ
แม่นเอาดอกนี้ก่อน พูดดอกสองดอก โอ้ยหมานแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่หมานหมาน
สองดอกพี่น้อง
เฮ้ยมันสิหมานพี่น้อง
อีกดอกนึง
หมานเห็ดขาวดินเนาะสองแล้วตะนะ
สอง
สองดอกนึง ได้แกงเห็ดแล้ว
เนาะ
เฮ้ยงามแน่
ดอกแบบงามเนาะ
อ้าวพอไปเรื่อยๆพี่น้อง
ส่งคือตัว
เป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะ
ดอกนึง
เฮ้ย ดอก หมานนะพี่น้อง เครื่องนึงจ้า
แบ่งครึ่ง สไตล์เพิ่น
นี่ในโป่งหยา
นำไปนำไปพี่น้องนำไป
เฮ้ย ปากสิมัน เฮ้ยขาเป็นขา ดอกน้าดีเนาะ
พี่อีกดอกหนึง
ไป
ทางข้าง
บ่เห็นเลย โอ้โอ้ เพิ่นเห็นเนาะบ่เห็นแล้วมองหัน โอ้สองต้นตะนะนั่น
อ๋อ ไต่ใบตองเนาะ
แม่น
อยู่ในพี่น้อง
ดอกนึงเนาะ นี่อีกบ่ นี่เด้ดอกนึง ดอกนึงพี่น้อง
ข้าวดินพี่น้อง
หอมว่ามันให้ทานสิออกอยู่ฮื้อตะนะ โอ้
ส่งคือแล้วพี่น้องส่งคือ
พี่เอ้ยขาเป็นขา มันนะพี่น้อง ขาวดินเด้อจ้ะ
คนดี
ขาวดินน้ำหมอกแกงแสบได้เนาะตะนะเนาะ นี่ แต่เป็นเห็ดขาสันนะพี่น้องขาใหญ่นะ เฮ้ย ได้ล่ะ โอ้
ดอกนึงเอาบ่
เอาก็
เอาได้บ่
โอ้เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อเนาะ ใส่ละดอกเห็ด
นี่ดิ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนเกิง
หมูเหล่นจนดินถมเบิดพี่น้อง
เออนี่ดอกแกงแสบเด้อพี่น้อง
เอาอีกดอกนึงพี่ เห็นไปเรื่อยๆเนาะ
เห็นไปเรื่อยๆ
ดอกเอ้าบ่แม่นดอกหนึ่งตัวสองตัว
ได้เห็นดอกเดียว
อยู่ฝากกันไปนะ
ดอกนึงไหน
อันนี้
โอ้นี่โอ้โอ้ยสามสามสามนั่นเห็นบ่
ดอกแบบงามเลย
เฮ้ย
เอาดอกแบบใหญ่แบบงามพี่น้อง
ได้รุ่นนี่มึงเด้พี่น้องเอ้ย
จักเต็มตาเนาะ
แม่น
อีกดอกหนึงพี่น้อง
ตุ้มนึง
เอาคอยเก็บไปหมองละดอกสองดอกพี่น้อง
หมองละดอกเนาะออกห่างๆเห็ดขาวดินเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาตั้งเห็ดลังสามหน่อยเนาะ
เห็ดลังซ้ำโอ้คือมีดอกเดียวคือบ่เป็นหมู่
เอาดอกหนึงพี่น้อง
แบบงามพี่น้องขาเป็นขาโอ้
เอาเอานำไปนำไป
นี่ข้างใน
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
เม็ดน้ำหมอกขาใหญ่ดอกใหญ่จ้า
สีนี่ขึ้นกล้องขนาดพี่น้อง
งามแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยสามดอกเหี่ยงได้แต่ว่าได้สองดอก
ดอก
พี่น้องเอ้ยว่าสิบ่หมานพี่น้อง
ดอกนี้เป็นเสือเนาะ
ดอกเป็นเสือ
อีกดอกหนึ่งดอกงาม
ขาเป็นขาพี่น้อง
ๆเอานำไปนำไปพี่น้อง
เอ้ยขาเป็นขา
เห็ดกอพี่น้อง
เอ้ยมีดอกเดียวเนาะ
กูเจอเคยออกเป็นหมูเนาะ
แม่นแต่เห็นดอกเดียว
เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกแบบงามพี่น้อง
เอาเห็ดหยังสปอบบัดนี้
หาบักหอยเดื่อ
บ่แม่นเล่นโกนตัว
เล่นโกน เล่นหู
เล่นโกนนะพี่น้องบัดนี้
แต่สิมีจักหน่วยออกมาเลยพี่น้องมันจะมีจักอัน
ระวังมือนะ
เฮ้ย
นี่ล่ะพี่น้องวิธีการเล่นโกน
<laughs> หอยเดื่อมันจะมีจักหน่วย
เอาเล่นโกนอีกแล้วพี่น้อง
เล่นโกนเล่นโกนเล่นมาแล้วมาแล้วนั่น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  ขึ้นมาเลยพี่น้อง ฮ่าน <laughs> หอยเดื่อ แม่นบ่
จังไงนี่เดียว
แม่นบ่ แม่นเดียว
เอาโกนสามบันพี่น้อง
เห็นอยู่เด้อนั่นเด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ คุณพี่น้องแม่ล่ะ นั่นตัวหนึง
อยู่ไหนพี่น้อง
เออได้สิเคลียร์
มือรุ่นต้องไฟบ่แวดมานำเนาะ
แม่น ใส่แฟต
ใส่ไฟโทรศัพท์พี่น้อง
คือบ่กองปูนปูนคืออัน เพิ่นหานี่ล่ะเฮ้ย
มือใหม่พี่น้อง
มือใหม่ พอเลยเด้
ออกได้บ่ล่ะ
หืม มันค่ายัง
มันสิหลายหน่วยอยู่บ่
มันมีหม้อไฟส่องเนาะ เด้อพี่น้อง โอ้แล้ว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 นั่นเราก็แล้วโอ้แล้ว
วิธีการเล่นโกนพี่น้อง
เห็นกระมวลเด้อพี่น้องนี่
เอาใบใหม่เอาเนี่ยลองใบ
กาวมือเด้อพี่น้อง มือในโกน
ยานนี่กันเนาะ
ยานเอ้ยนี่จะ
นี่
ไหน
นี่ซองเถอะ
อุ้ย
นี่
อุ้ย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  อุ้ย
สามเนาะ
ตื้อตกลงมา ตกลงมาวะเฮ้ย
เอา
สองแล้วพี่น้อง อุ้ยแต่โอ้ยขย้อนมันเอาไฟเนาะ
คุณพ่อเพิ่นเอาไฟมาแบบมาเนาะ โมโหแล้วพี่น้อง เป็นการเล่นโกนเทะเล
เทื่อแรกในชีวิตจ้า อู้ยหน่วยนี่ใหญ่แฮง
เบิด
เบิดแล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเลยพี่น้อง
อีกหน่วยหนึ่ง
ดินโกน อุ้ยหน่วยใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย เอ้ย
แบบใหญ่แบบงามเนาะ
แม่น ข้าวดินดอกหนึ่งพี่น้อง สิเมื่อก็ยังเห็นอยู่จ้า
เอา สำหรับคลิปวันที่ 19 พฤศจิกายน 65พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดได้ยอดหมานก็หมานพอได้แกงพี่น้อง ยอดได้ยอดมันก็เป็นเห็ดขาวดินพี่น้องประมาณแกงหนึ่งเนาะ
แกงหนึ่ง
ครับผม กับ
หอยเดื่อ
หอยเดื่อพี่น้อง หอยเดื่อก็บ่ทันหลายพี่น้อง
เจ็ดหน่อย
เล่นโกนบ่ทันเก่งปานใด ยังหัดเล่นโกนใหม่อยู่ เอาก่อนกลับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวป๊อบกับตาหนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวป๊อบกับตาหนาไว้นำเด้อจ้า
เอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำแน่ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม